สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวานันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านร้อยเอ็ดร่วมงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอเมืองร้อยเอ็ด นายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในกิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายวิเชียรสุดาทิพย์ นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรม ภายในงานมีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีมอบเหรียญพระราชทานให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น และการมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและเรียบง่าย โดยมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านในสังคมไทย
ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด วันนี้ เราเมืองแห่งความรื่นรมย์นครแห่งความสุข
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และบุคลากรสังกัดกระทรวงมหาดไทย ต่างมีความปลาบปลื้มจัดทำเหรียญพระราชทานเพื่อมอบให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกคน ข้าพระพุทธเจ้านานับประการด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ ทรงดำปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ตามให้เกิดความจงรักภักดีสืบไป ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท แห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชบายตลอดไป
อึ๊บ รับครับ อึ๊บ ขวาอัน รับครับ หยิบหยิบครับ หยิบเลย อ่าหยิบเลยครับ อ่ายืนตรงก่อนครับ รับครับ แสดงความเคารพครับ
ต่อกันที่กรมทหารปืนใหญ่ที่หกมอบบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ บ้านโนนรัง ตำบลโนนรัง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด พันเอกวรากร ธนยั่งยืน ผู้บังคับการกรมทหารปืนใหญ่ที่หก เป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ ให้แก่นายเข็มจอมคำสิงห์และนางสามจอมคำสิงห์ ญาติของกำลังพลตามโครงการ เจ็ดสิบสอง บ้าน ทหารไทยถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำชุมชนเข้าร่วม โดยเป็นการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวในการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยที่ชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพที่ดีเหมาะสำหรับการพักอาศัย ส่งผลให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งสภาพบ้านเดิมหลังคาและผนังชั้นบนเกิดการชำรุด จึงอาศัยอยู่รวมกันบริเวณชั้นล่างทั้งครอบครัวจำนวน สิบสาม คน ส่งผลให้ครอบครัวอยู่อย่างยากลำบาก ทั้งนี้กรมทหารปืนใหญ่ที่หกจึงได้จัดชุดช่างดำเนินการซ่อมปรับปรุง ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีหน่วยกรมทหารปืนใหญ่ที่หก และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาค โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยสามสิบ บาท
ครับ คุณ บดินทร์ล้อเรือนเพชรตัวแทน การไทยที่ดูแล
ขอบคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านให้กับญาตินะครับทุกท่านดูแลกำลังพลและประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบนะครับในเรื่อง
จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของกองพลทหารราบที่หกครับค่ายสมเด็จ
น้อมพระภูมิบาล พระพุทธวา
ภาพครับหนึ่งสองสาม ครับผมมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
โอ้ ครับเนี่ย หมดครับเนี่ยเติมไฟใหม่ทำใหม่หมดทำห้องใหม่
เยอะเยอะเยอะอยู่นะครับ
ผนังใหม่ก็ได้
สาม
หลานผู้ชายหมด หลานคนดื้อไหมให้ถวายให้ในหลวงเด้อครับผมเออ ครับ เป็นสาวก็เลยเอาทำให้ ให้เด็กผู้หญิงหน่อย ปลอดภัยเนาะ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตรวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมที่วัดสะทองตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้ขอความเมตตาจากพระครูสุวรรณสรานุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดสะทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลที่จะเป็นการสนับสนุนให้สถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆได้นำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาไปพัฒนาสมรรถนะทางจิตให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอีกทั้งฝึกฝนให้มีสมาธิจิตใจสงบมั่นคงซึ่งครั้งต่อไปจะจัดโครงการครั้งที่สองในวันที่ สิบหก สิงหาคม ณ โรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถาย
อาตมา ที่ได้เทศน์ให้ฟังเหมือนกัน ว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันเตนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาทิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สัตว์ทองที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนามสเนตวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไทยทั้งชาติ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระวัด เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อแสดง
เป็น ปัจจัย ที่สำคัญที่จะนำไปสู่การประสบความสำเร็จ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปทามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาทาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเทศบาลวัดตะทองครับ เชิญครับ
นายคะขออนุญาตขยับมานิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉายัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลา
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการในที่สองครับเรียนเชิญครับ
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ด ดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษณัฐศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ